เขาฟังบ่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับบ่ฝนสะเดือนอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้พามากักดางหว่านแหปลาคลองธรรมชาติคือเก่าค่ะ มาลุ้นมาชมกับบ่ฝนสะเดือนเด้อค่ะว่าสิหมานบ่ ไปกันเลยค่ะ
เริ่มหว่านแล้วเด้อค่ะ หว่านแล้ว สองสี่หกแปด เก้าสิบ รอฝนหมดแล้ว เดินอยู่ไกล ไหลแล้ว อืม ขอน้อยขึ้นก่อน
เก็บแต้มก่อน
อะเก้ยเหลือต้นปลาดุก
<laughs> ลูกแข็งมั้ยเหรอ
วันจุ เข้ากลางเลย
เลยปลาก่อน
อืม ดำแล้ว ดำแล้ว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
อะไรอ่ะ ปวดแทยัง
หอบคุณเลยแบ็ค
มัน
แล้วแล้วเรียบร้อย อยู่ในแห
แล้วก็ที่อยู่กำลังงม
ตัวใหญ่เลยจ้ะ อยากสิใกล้แน่เด้อค่ะ ซูมเข้าไป เพราะไปเสเดือนไปบ่ได้ค่าน้ำ ฝั่งนี้มีหนาม
หัวเลย กินที่ตรงนี้มันไปกินกัน
โอ้โห สุดยอด ขึ้นแล้วตัวหนึ่ง
แล้วหนึ่งโล
โลกว่าเร็วๆลูกไส้วัดตัวใหญ่พอพลงไปซอย ลุ้นน้ำกันค่ะ อยู่บ่น้อ
เดี๋ยวไปเลยอ่ะ ยันเข้า มันยกน้อยๆ
แดด อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่
แต่มันเอง
เฮ้ยฝนมันได้
เอาไว้เมียทายเนี่ยบอกคุณจะทายดิสิ
หมอนแหมาแล้วจ้ะ เรียบร้อย
บาบัวแวนแวนตัวใหญ่ ตัวโตไอ้เว้ยวานตัววุดบอกอะไรเว้ย
ตัวนี้มันถึงก้อนโตบอก
มันมันขึ้นสองโต๊ะเนาะ
โอ้ย
อืม <laughs>
ที่สาม
อืมมาแล้วค่ะ อุ้มขึ้นมาเลย มาปลดเอา มาปลด เออระวังเด้อ ใหญ่เติบเนาะ
โลกว่า
ว่าที่บ้านนี่ค่อยกับบ้านพ่อแตก
เอา
ไหนแล้ว
บดหาม
ประมาณโลกว่านี่
ซัมแบ็กหนึ่ง มันกะไข่มันจะมาเล่นน้ำ เอาเอา ระวังเลยดิว มาแง้มมาอีกลูก
โอ้ยจริงนะ กี่เลย
ขีดสองขีดโดดเต้นแล้วโดดเต้นแล้ว
เรียบเลย มักที่ตัว ตาเรา สบายแต่เป็นทับเป็นสุดี แกสิเซน
ไหนบ่ล่ะ บดออกว่าท่านใดอยู่หมวนมาค่ะกด หาทางออกก่อนเดี๋ยวหาทางออกก่อน เอาเรียบร้อยจ้ะ อืม อีดีได้ดิว
โอ้ป้านไปหานี่
อืม อ้าว ค่ะ อืมอืม เรียบร้อยเอาหันนะหนึ่งสองสาม ใส่ถุงดีๆหาถุงตีถุงให้ลูกเนี่ย เป็นไง ไม่สิลน
โลกว่าเลยนะ
อืมเรียบร้อย ดำแล้ว อืม มาแรงเลย
ไม่ใช่ก็
ไปเลย มา ปลาดุก อู้ตัวงาม
เฮ้ย อันนี้เลนจน
อืม เงียง
เงียงเงียง
เอาเลย จวด
ละเมื่อยแล้วไหม
อืม อืม เอาเลย อืม
กัดแล้วมันกัดเลย
อืม โอ้ได้อีกแล้วไปเบิ่งไกลๆเลย
แม่นกระโดดใหญ่กว่านี้
หมุนขึ้นมาเลยเอื้อ ปลาคอ
ไปชื่อมึง พ่อแล้วเป็นกลุ่มเราเป็นเหยียบไป
<laughs> บอกแล้วแล้ววานถือแล้ววานถือแล้วอันนี้เลยเลยมาต่ำแต่แต่แหลกเลย พันขึ้นเลยนี่เด้อค่ะ พันนี่ค่ะคันได้ปลาคอใหญ่ก็จับได้แล้วก็พัน แหพันแหพันจังซี่แหละค่ะ อืมเรียบร้อย ตัวโลมั้งโลคือกันละมั้ง นี่
นี่ยัง เอาแม่เอาไว้หยัง เสียบไม่ก็เสียบไปสูงโพดใหม่เลย
ให้ ใหม่ก็ช่างเพิ่น ระวังเด้อ
โอ้บึ้ง
อืมตัวงามแฮงโลบ่หอดอยู่ดอกเนาะ
แคบ เวทเลยแรง
อืม
ผมเดี๋ยวเรา
อ่ามาแล้ว สามตัวแล้ว
ในด่วนว่านะบุดุ
ว่างาม หมดแล้ววะ แต่มีก็เอา เครื่องรูเนาะ อืมตัวใหญ่แฮง ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืมนั่น
อืม
บุละ
อืม
ช่วยเองด้วย ดูดีได้กูดีทำไม
เอา เอา
ปลามันอยู่กลางแหนเอาออกยาก
ดึงเลยวะ
ตัวน้อย
อ๋อพอดี
เอาแบ็ค
เรียบร้อย ว้านั่นแหละ
ว่าละตัว
อ่า
นี่หูแน่ไผเป็นไผ
ย่าสุดยอดสุดยอด
ทานแล้ว
ไปแล้วอีกตัวหนึ่งสามตัวสองตัวและบอแบก ว่า
มามาคุณดุมในกระบาลเอาเลยเนาะ
โอ้กุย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  อยู่ไกลอยู่ไกลเติบด้วยค่ะ
ของตัวนี้
ซูมไป โลกว่าสองตัวกับสามโลไปแล้วมั้งนะเนาะ อ้าวกวนแหขึ้นพันไป เอ้ย เรียบร้อยเลย
ปลาดุกปลาดุกสองตัวพอขอหน่อยปลาปลาโป้ตัวหนึ่ง
ปลาไหลบ่ได้ปลาเลยเด้
อืม
ปลาดุกตัวเดียวนั่น
เบิ่งดูบุญเอาออกจากแห ได้บ่ล่ะออกจากแหได้บ่ล่ะแบก โอ้อ้วนแห้งว่ะ อู้ตัวนี้ละมั้งโดยแต่ด้านความหัวเก่งอ่ะ
มีไงกูหันอยู่เด้
เออเอาดีๆเด้อเว้ยโอ้ตัวบางไงเลยจ้ะ อู้
เฮ้ยเนี่ยนะ
อืม
เกือบออกเมื่อกี้
อืม
ตีนน้ำมุดหาซื้อ
อืม ยอดใดยอดไม้ของเราปลาคอใหญ่สี่ตัวเนาะทั้งหมด
โลกว่าสี่ตัว
หลายว่าหลายนาว่านาว่า
แมน <laughs> อ่ะ
นี่ละปีที่สามกูไปบ่ได้เพราะตก
ตัวหมานเนาะ
แมนอันนี้ผู้คนเดียวเลยค่ะนี่ปลาดหนักหยังแบกหนักถุง
คนเดียว แบกจัดสองเลย
ปาดสุดยอดเลย
สองตัวประมาณสามหุ่นมั้ง
อันนี้ใหญ่แห้งเลยนี่ให้มันเบิ่งบ่คักไหม เดี๋ยวเปิดบ้างค่ะ นี่จ้ะนี่
อืม
เบิ่งใกล้ๆกับสิบ่คักเนาะนี่มาเบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะนี่
ตัวใหญ่ไซส์บิ๊ก
ตัวใหญ่ ไป
อ่าทำหุ่นเนาะมันก็เอาบ่หมดดอกฟ้าเหลือหลายตัวใหญ่เหลือหลายแห้งทำก่อนหนาว
จ้ะ แมน เบิ่งปาก
กลับบ้านครับผมไปพอกันไหมคลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไป
โอ้ยพวกเขาเว้ย มาอย่างนั้นเลย